ขอบคุณนะคะคุณป้า
ป้าตัดผม มามาให้แนนซี่
คิดจะไม่ยอม
สุดขี้ร้ายเลย โอ้ยตัดผมให้อีหล่าจนบักอ้ายตกวัง น้องสาวเอื้อย เอื้อยขี้ร้ายลงน้องเจ็บ บาบี้เจ็บปากอันนี้ล่าตัดผมมา
ขอบคุณมากนะคะวี
ขี้ร้ายลงหรืองามขึ้นวันนี้นะ โอ้ยอีหล่างามขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวโอ้ย สิยิ้มดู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 ยิ้มงามดู ยิ้มงามดู
ไม่ต้องแล้วค่ะ เจนหาคนคนนั้นแล้ว
สิยิ้มงามดู
ฮัลโหล เข้ามาได้เลยจ้า